สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาไทยกับคุณครูดาเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อจากคราวที่แล้วค่ะ ก็คือเรื่องของนะคะ หลักการใช้พจนานุกรมนะคะ นักเรียนจำได้ไหมขอทบทวนหน่อยค่ะ พจนานุกรมคืออะไร ใครตอบได้มั่ง ใครตอบได้มั่ง พจนานุกรมคืออะไร
คำที่ใช้อยู่ในภาษาไทยค่ะ
ถูกต้องค่ะ พจนานุกรมนะคะ ก็คือหนังสือรวบรวมคำที่มีใช้อยู่ในภาษาไทยนะคะ โดยหลักการเรียงนะคะของพจนานุกรมเรียงจากพยัญชนะต้นก่อนนะคะ แล้วก็มานะคะ ถ้าเกิดคำคำนั้นมีพยัญชนะต้น2ตัว ก็ต้องดูพยัญชนะต้นทั้ง2ตัวเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มาดูที่สระค่ะ เมื่อดูที่สระแล้วนักเรียนก็ต้องดูรูปวรรณยุกต์นะคะ ข้อสำคัญค่ะคำที่ไม่ปรากฏรูปสระนะคะ มักจะมาก่อนนะคะคำที่ปรากฏรูปสระค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนจะดูค่ะในหน้านะคะ 90 ค่ะ ที่คุณครูดาได้ให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือการหาคำนะคะ เราจะเริ่มจาก เปิดมาแล้วพจนานุกรมนะคะ ก็จะมาเจอกันในเรื่องของคำอ่านก่อน หลังจากนั้นค่ะ ก็จะมีบอกชนิดของคำนอหนูจุดก็ย่อมาจากคำนามนะคะสอเสือจุดก็สรรพนามวอแหวนจุดก็คือคำวิเศษนะคะลูก หลังจากนั้นค่ะ ก็จะบอกความหมายของคำนะคะ ที่หาได้จากพจนานุกรมค่ะนักเรียน ก่อนอื่นนะคะ เรานะคะจะมาทบทวนเรื่องนี้กันอีกครั้งค่ะ ให้นักเรียนนะคะหยิบค่ะ สมุดขึ้นมาเขียนวันที่ค่ะลูก วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันอังคารที่20
20 ครับ 20ครับ
วันนี้นะคะ วันอังคารที่ 20 นะลูก กรกฎาคม 2564 นะคะ
เขียนเสร็จแล้วครับ
เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ควรรอเพื่อนค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำนะคะทบทวนไปด้วยกันนะคะ จงเขียนคำตามหมวดที่กำหนดนะคะหมวดละ5คำค่ะและเรียงคำนะคะให้ถูกต้องนะคะตามพจนานุกรมด้วยค่ะ เมื่อเขียนโจทย์เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมว่านักเรียนจะต้องขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ วันนี้นะคะคุณครูดาจะให้นักเรียนนะคะทบทวนในเรื่องของการเขียนคำนะคะและการเรียงคำตามพจนานุกรมไปด้วยกันค่ะไปพร้อมๆกันเราจะได้เสร็จไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าในหนังสือชุดกิจกรรมของเรานะคะแบบฝึกหัดค่อนข้างน้อยค่ะมีหน้าเดียวเองนะคะเราเลยต้องมาเพิ่มเติมในสมุดกันค่ะ พร้อมนะคะหมวดแรก เดี๋ยวครูดาจะให้นักเรียน ครูดาจะให้นักเรียนนะคะเขียนนักเรียนไม่ต้องเหมือนกันนะลูกตามความคิดของนักเรียนเลย
ครูดาครับ ผมไม่มีพจนานุกรมภาษาไทยอะครับ
ไม่มีก็หาจากอะไรคะที่คุณครูดาสอนไป นักเรียนอยู่บ้านนักเรียนสามารถค้นคว้าข้อมูลได้จากไหนคะ อินเทอร์เน็ตค่ะ
กูเกิลครับ อินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะนักเรียนเว้นหนึ่งบรรทัดก่อนนะคะนักเรียนเขียนโจทย์ก่อนค่ะ เดี๋ยวครูดาจะทำนะคะให้เป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะและเดี๋ยวนะคะให้นักเรียนลองทำเองค่ะเพื่อดูสิคะว่านักเรียนนะคะทำถูกต้องหรือเปล่าเรียงคำจากพจนานุกรมนะคะถูกหรือเปล่าบอกได้เลยค่ะนักเรียนเมื่อนักเรียนโตขึ้นไปในระดับชั้นป .6 นะคะการสอบเข้านะคะหรือ การสอบโอเน็ตนะคะก็ยังจะคงมีเรื่องการเรียงคำตามพจนานุกรมเหมือนกันนะคะแต่อาจจะไม่ได้ออกเยอะนะลูกอาจจะออกแค่ข้อนึงหรือยังไงนะคะแล้วแต่แตกต่างกันไปส่วนมากนะคะภาษาไทยนะคะเวลาออกข้อสอบนะคะในการต่อเข้าม.1 หรือข้อสอบโอเน็ตมักจะใช้หลักอยู่3อย่างค่ะก็คือค ว ย ฝึกให้นักเรียนคิดวิเคราะห์และแยกแยะข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นต่างๆให้ถูกต้องค่ะตามหลักเหตุผลนะคะ ข้อแรกค่ะ ให้นักเรียนหยุดก่อนค่ะนักเรียนหยุดก่อนหยุดเขียนก่อนเราลองมาทำตัวอย่างข้อแรกด้วยกันก่อนนะคะนักเรียนลองมาคิดชื่อประเทศค่ะลูกที่ เรียงคำตามพจนานุกรมได้เลย ประเทศอะไรดี
ไทยครับ เดนมาร์กครับ
อะไรนะคะ
เดนมาร์กครับ
เก่งมากเราจะต้องเอาประเทศที่
กัมพูชา
กอไก่ขึ้นก่อนเพื่อเราจะได้เรียงไปต่อได้ใช่ไหม
กัมพูชา
ครูดาเอาอันนี้ก่อนที่จะไป นี่ ครูดาเอาคำนี้ นักเรียนรู้จักไหมประเทศนี้
รู้ครับ
กรีกกัมพูชาแล้วมีอะไรอีก ประเทศอะไรอีกดี
กาน่า
ไม่นักเรียนเอาตัวอื่นได้เลย ตัวอื่นได้เลยตะกี้
คอควาย
ใครพูดนะ ซันซันพูดใช่ไหม เดนมาร์ก
เยอรมันครับ
เอาให้มันจะไปถึงออ่างฮอนคูกนะลูก
เยอรมัน
อ่ะดอเด็กต่อเต่า จะครบแล้วว่าจะครบ5คำแล้ว
ไทยแลนด์ครับ
ครูดาวคำสุดท้ายเป็นออ่างเลยอ่ะอินโ
อินโด
ดนีเซียเลย เนี่ยเห็นไหม
อังกฤษ
ได้ค่ะอังกฤษก็ได้นะคะ นักเรียนไม่เอาอินโดแต่นักเรียนจะเอาอังกฤษก็ได้ค่ะลูก
ให้เอาให้แบบ คิดขึ้นมาเองเลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะแต่ต้องเรียงตามพจนานุกรมนะ สมมติ ซันซันจะเอาเดนมาร์กก่อนก็ได้เดนมาร์กขึ้นต้นนะคะเดนมาร์กไต้หวันเยอรมัน
จังหวัด
อินโดนีเซียแล้วสุดท้ายฮ่องกงก็ได้ครับ มิมีอย่าลืมปิดไมค์ค่ะ ขึ้นต้นไม่เหมือนครูดาก็ได้ค่ะแต่ต้องเรียงคำตามพจนานุกรมนะ
ให้เลือกมาห้าคำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่รักขา ครูดาจะทำตัวอย่างให้อีกข้อหนึ่งก็คือชื่อจังหวัดนะคะ ชื่อจังหวัดอะไรดีลูก
กระบี่ค่ะ
เก่งมาก
กาญจนบุรี
อย่าเพิ่งเอา กระบี่ก็
กรุงเทพครับ
ไปแล้วไงบอกว่ากอไก่มาแล้วไงคะลูกกระบี่ ขอนแก่น มีอะไรอีกลองคิดซิเอาให้เรียง
จันทบุรีค่ะ
อะไรนะคะ
จันทบุรีค่ะจันทบุรีค่ะจันทบุรีค่ะ
จันทบุรีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณดาเขียนก่อนจันทบุรีแล้วอะไรอีกเอาอีกสอง เอาไปไกลๆหน่อยอะไร
ตรัง ประจวบตรังค่ะ
ตรัง สุดท้ายเอาไอ้นี่ดีกว่า เอานอหนูบอใบไม้ปอปลา เอาเราไม่จบด้วยออ่างมั่ง
อำนาจเจริญครับ
เห็นไหมคะ เราอาจจะไม่ <laughs> จบด้วยออ่างก็ได้เราจบด้วยปอปลาก็ได้แต่อย่างน้อยเราจะต้องเรียงมาก่อนนะคะเรียงคำตามพจนานุกรมก่อนค่ะ เขียนก่อนลูกตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างน้องเขียนก่อนได้ค่ะ ข้อที่3ชื่อผลไม้ข้อที่4ชื่อสัตว์บกค่ะข้อที่5ชื่อสัตว์น้ำนะคะข้อที่6ครูดาขออนุญาตนะคะไม่เว้นคำตอบก่อนละกันน้องจะได้เห็นหนูเว้นไว้เขียนคำตอบด้วยนะลูก ครูดาเขียน10ตรงนี้นะคะโอเค ได้ไหมคะตัวเล็กไปไหมคะลูก
ได้อยู่
เขียนเลยเขียนเลยในหนังสือเรียนเรานะคะแบบฝึกหัดเขาให้มาหน้าเดียวเองนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยจะต้องเพิ่มเติมนะคะแป๊บนึงนะคะลูก เสร็จหรือยังได้
ยังไม่เสร็จ
โอเคโอเคคุณครูรอค่ะ ไหนลองหาก่อนนะลองทำเองก่อนนะลูกลองทำเองก่อนเดี๋ยวคุณครูดานะคะจะเรียกนักเรียนถามนะคะลองดูซิบอกคำตอบนักเรียนดูแล้วเดี๋ยวเรามาเรียงดูซิว่าเพื่อนๆของเรานะคะเรียงคำตามพจนานุกรมถูกหรือเปล่าเอ่ย ปิดไมค์ด้วยค่ะณัฐกรค่ะ สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่เสร็จแล้วก็สามารถค้นคว้าหาข้อมูลนะคะคิดคำนะคะเรียงคำได้เลยค่ะลูก มีใครทำข้อ3เสร็จแล้วมั่งคะ และอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆค่ะมีใครข้อ3นะข้อ 3ถ้างั้นเราขอฟังของมิมี่ก่อนนะคะมิมี่ลองบอกสิคะว่ามิมี่ได้เรียงลำดับคำชื่อผลไม้คืออะไรบ้างคะ
หนูค่ะ ยังไม่เสร็จ หนูค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเขียนตามมิมี่ก็ได้ค่ะลูก
กล้วย
มิมี่ว่า
กล้วยค่ะ
อะไรนะคะ
กล้วยค่ะ
คำแรกคำว่ากล้วยคำที่สองค่ะมิมี่
เงาะค่ะ
เงาะคำต่อไปค่ะ
แตงโมค่ะ
แตงโมนะคะ คำต่อไปค่ะ
มังคุดค่ะ
มังคุดนะคะ และคำสุดท้ายค่ะมิมี่
องุ่นค่ะ
เก่งมากๆค่ะโอ้โห สุดยอดค่ะมิมี่เขาตบมือให้เพื่อนสุดยอด โอเค น่ารักมากค่ะมีใครเสร็จข้อที่4แล้วมั้งคะอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆฟัง
เสร็จแล้วครับ
มีซันซันนะคะซันซันบอกคุณครูดาหน่อยค่ะ
กระต่ายครับ
ซันซันคำแรกก็คือ
กระต่าย
กระต่ายคำต่อมาค่ะซันซัน
จิ้งจกครับ
ว้ายจิ้งจกเลยเหรอ <laughs> ได้ค่ะจิ้งจกนะคะที่รักค่ะต่อไปค่ะ
ช้างครับ
สร้างสร้างสร้างโอเคค่ะต่อมาค่ะ
ตุ๊กแกครับ
ตุ๊กแก ตับแก่ตับแก่อุ้ย ต่อมาค่ะสั้นๆ
มดครับ
โอ้ no มดนะคะได้ค่ะ เดี๋ยวให้เวลาเพื่อนๆเราบางคนนะคะหาก่อนนะคะค้นคว้าหาข้อมูลเรียงลำดับคำก่อนนะคะ ชื่อสัตว์น้ำค่ะมีใครเสร็จแล้วมั้งเอ่ย
เสร็จแล้วครับ
เปลี่ยนคนมั่งสั้นๆเปลี่ยนแบ่งปันเพื่อนมั่งลูกมีใครเสร็จแล้วมั้งคะ มีไหมเอ่ยครูดาขออนุญาตหยุดการแชร์เพื่อดูหน้าจอก่อนนะคะ มีใครเสร็จมั้งคะ ยกมือหน่อยค่ะ ชยานันท์เสร็จแล้วยังเอ่ย
ยังค่ะ
โอเคคุณครูดาให้เวลาเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งนะคะนฤดลเสร็จยังคะ ปวลิสาเสร็จยังลูก
ยังค่ะ
พลอยเสร็จยังคะ
ยังค่ะ
ปายน้องปายเสร็จยังไอราวดี เสาวนาเสร็จยังคะ น้องนายเสร็จยังติ๊กแต๊กออนจิราเสร็จยังเอยเสร็จยังคะ เขาตอบครูดากันเสียงดังหวั่นไหวเลยลูก
งั้นต้องไปดู
<laughs> กิตเมธเสร็จยังอมรวันเสร็จยังคะทั้งห้องเรียนอยู่
เสร็จแล้วครับ
ครับ รัชพลเสร็จยังคะเสร็จยัง ข้อ5ลูกชื่อสัตว์น้ำ
ข้อ5เสร็จแล้วครับ
รัชพลบอกของรัชพลให้คุณครูดาฟังหน่อยลูกว่าของหนูตอบเลือกเรียงคำมีคำว่าอะไรมั่งคะของหนู
กุ้ง
กุ้ง เก่งมากกุ้งต่อไปอะไรลูก
ปลาครับ
ปลา ต่อไปค่ะ อะไรนะ
แมวน้ำ
อะไรนะลูก
แมวน้ำครับ
แมวน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต่อไปอีกสองคำค่ะ
วาฬครับ
วาฬวาฬ แล้วมีอะไร
หอยครับ
อะไรนะคะ
หอยครับ
หอย ข้อ5แล้วนะคะ ต่อไปข้อ6ข้อ6มีใครเสร็จแล้วมั้งคะ มีไหม
ผมครับ
ซันๆคนเดียวจะเอาแบบทุกข้อเลยอะเธอนี่ อัจฉริยะและ
ผมเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห ซันจะเก็บ8ไปเลยไหม
ออก
ประวัติศาสตร์คะเสร็จยังคะข้อ6โห เครื่องครัวง่ายมากๆเลยที่ราคากระทะตะหลิว ครก สากเขียง
มีด
มีด
สากกระเบือ
ฝาชีโอ้โห ง่ายมากๆค่ะ ขนมก็ง่ายนะขนมอ่ะเค้กฝอยทองทองหยิบทองหยอด เครื่องเขียนง่ายไหมเครื่องเขียนดินสอยางลบไม้บรรทัดปากกา
ง่ายครับ
ลิควิด กล่องดินสอชื่อของเล่นง่ายไหม รถบังคับ
ง่ายครับ
หุ่นยนต์
ไรเดอร์
ง่ายทั้งนั้นเลยชื่อเพื่อน ง่ายไหม
ชื่อจริงหรือชื่อเล่นครับ ชื่อเล่นสิเพื่อนกัน
ชื่ อเล่นชื่อเล่นต้องชื่อเล่นง่ายดีลูก
กอไก่ก็กันมีกัน ถูกค่ะ
เดี๋ยวให้เวลาอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนมาช่วยกันแบ่งปัน
เสร็จแล้วครับ
ครับใครเอ่ย
ครับ หนูก็เสร็จแล้วเครื่องครัว
เดี๋ยวซันลองแบ่งเพื่อนมั่งโอเคไหม
ผมทำข้อ9อยู่
โอเคครับ ชยานันท์ ไม่เสร็จก็ต้องเสร็จ ต้องบอกครูดาแล้วค่ะข้อ6ชยานันท์ตอบว่าอะไรคะลูก
กระทะค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คำแรกนะคะของชยานันท์คือคำว่า กระทะและคำต่อไปลูก
ครกค่ะ
กระทะ ครกต่อไปอะไรคะ
ตะหลิวค่ะ
ตะหลิว ต่อไปค่ะ
ทัพพีค่ะ
ทัพพีต่อมาค่ะ
หม้อค่ะ
หม้อ โอเคค่ะต่อไปขนมค่ะมัสสิการค่ะ มัสสิการ
ยังไม่ได้เลยค่ะ
เอ้ย คนอื่นใครอ่ะ ช่วยครูดาหน่อยเร็วใครได้ปวลิสามาเร็วปวลิสา
นฤดลนฤดล
หนูกำลังทำลิควิดอยู่
นฤดลมาลูกมาสู้เขามานฤดลมา
หัวถุงจะดูครูดา ครูดาคะ
ขา
หนูขอใช้ดินสอเขียนก่อนนะลิควิดหนูหมด
ได้จ้านฤดลมาลูกข้อเลย
กล้วยฉาบ
ขนม
กล้วยฉาบ
กล้วยฉาบเดี๋ยวแป๊บนึงลูกกล้วยฉาบต่อมาเลยคะ
ขาไก่ครับ
ขาไก่โอ้ยคิดแล้วก็หิว
ไก่ครบครับ
ขนมครกเอ้ย
เลครับ
ขนมครกกับขาไก่ต้องสลับกันสิลูก ขนมครกเพราะว่าบอกแล้วพยัญชนะดูพยัญชนะก่อนนะคะ ต่อมาอะไรลูกอะไรต่อมาคะ
เลครับ
อะไรนะคะ
เลครับขนมเลครับ
แป๊บนึงนะคะเล เล และอันสุดท้ายคืออะไร
ปูไทยครับ
ปูไทย ปูไทยต้องมาก่อนเลสิลูกปอปามาก่อนลอลิงนะคะ ปูไทย ปูไทย มาก่อนเลค่ะโอเค เก่งมากๆค่ะลูกชายขอบคุณค่ะตบมือ มีใครอีกใครช่วยคุณครูดาได้มั้งเอ่ยข้อ8แล้วนะ ง่ายมากๆเลยข้อ8แล้วค่ะมีใครช่วยครูดาได้
ผมเสร็จข้อ8แล้วครับ
ภูวเดชมาเร็วช่วยคุณครูดาหน่อยค่ะ
นั่งเน้นต่อครับ
แป๊บหนึ่ง นะคะ กล่องดินสอต่อมาค่ะ
ปากกาครับ
ปากกาใช่ไหมลูก
ครับ
ค่ะ
ไม้บรรทัดครับ
ไม้บรรทัด
ยางลบครับ
แป๊บหนึ่งนะคะไม้บรรทัด ยางลบ
ลิควิดครับ
ลิควิด แป๊บหนึ่งนะลูกครูดา ลิควิด ส่วนมากจะใช้เป็นภาษานี่นะภาษาอังกฤษเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค liquid ถูกนะคะ liquid ช่วยคุณครูดาหน่อยข้อ9แล้วข้อ9เขาชื่อของเล่นใครได้มั่งเอ่ย ของเล่นใครได้มั่งคะ
ของเล่นเป็นกล่องได้ไหมครับ เอาไว้โยนเล่น
ของเล่นก็พวกโยโย่หุ่นยนต์รถบังคับรถถังรถไถ มีใครได้อีกมีใครเอ่ยใครช่วยคุณครูดาได้มั่งคะ
ผมได้ครับ
ณฤดลอ่ะมาบอกมา
ไก่บีบครับ
อะไรนะคะ
ไก่บีบ
ก็ไก่ที่มันบีบแล้วมันก็เอ๊ะใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อมาค่ะ
ชิงช้าครับ
ชิงช้าต่อมาค่ะ
ม้าหมุนครับ
ม้าหมุน ต่อมาค่ะ
รถบังคับครับ
รถเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะบังคับค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ
ตุ๊กตา ตุ๊กตาครับ
อะไรนะลูก
ตุ๊กตาครับ
ตุ๊กตามาก่อนนี่สิลูกม้าหมุน ถ้างั้นเอาเป็นนี่ละกันต้องเป็นหุ่นยนต์ลูก หุ่นยนต์ แล้วข้อสุดท้ายนะคะก็คือชื่อเพื่อนนะคะชื่อเพื่อนนะคะชื่อเพื่อนสั้นๆมา เขารอมา3ข้อแล้วสั้นๆมา
ชื่อเล่นใช่ไหมครับ
ครับผม
การ์ตูนครับ
แป๊บนึงนะคะ ขอใส่สีก่อนการ์ตูน
ไข่ขาวครับ
ไข่ค่ะอุ้ยคิดถึงพี่ไข่ ต่อครับ คิดสิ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 
แฟงก็ได้
ใครตอบตะกี้ใครตอบ
เก้าครับ
ดาวน่ารักมากช่วยกันเดี๋ยวนะ
คิวก่อนครูคิวก่อน
ฮะ
คิวก่อนครับ
ชิว ชิวชิว แฟง แฟงแล้วก็เอาผู้หญิงคนหนึ่ง ปิดท้ายด้วยผู้หญิงค่ะโลกจะสวยด้วยหญิงงามหญิงไทยค่ะ เดี๋ยวสิคิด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  คิดสิคิดสิคิดสิคิด ถ้าบอก ดานี่ไม่ได้นะคะ ดาไม่ใช่เพื่อนนะคะดาเป็นครูค่ะ เอาใครล่ะ
อันหนึ่งก็ได้ นี่หมีครับ
มิมี
นึกไม่ออกแล้วอะนึกออกแค่
มิมีโอเคค่ะเสร็จนะคะในที่สุดค่ะเราก็เสร็จนะคะกิจกรรมนี้ไปด้วยกันค่ะ10ข้อของเรานะคะเป็นการทบทวนค่ะเรื่องการเรียงคำตามพจนานุกรมนะคะของนักเรียนค่ะเราจะมานะคะย้ำๆนักเรียนบ่อยๆนะคะแล้วก็ฝึกนักเรียนบ่อยๆในการเรียงคำตามพจนานุกรมนะคะเนื่องจากว่าถ้าเกิดนักเรียนนะคะทุกวิชาเลยค่ะถ้านักเรียนไม่ได้รับการฝึกฝนและหมั่นทบทวนบทเรียนนะคะนักเรียนก็อาจจะลืมไปได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของคุณครูดาแล้วค่ะเจอกันใหม่นะคะในคาบหน้าค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองในช่วงนี้กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ